แอดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยเกี่ยวกับตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปเนี่ยมันเป็นประมาณไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะถ้าตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปของ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกดนะคะ
ครับ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายหน้าที่นะคะให้ทำเกี่ยวกับ การ จัดการประชุมงานสภา
อืม
ค่ะหลักๆนะคะก็จะเป็นของสภาตำบลก็จะมีก็คือประสานงานให้สมาชิกสภาเข้าร่วมประชุมค่ะ
อืม
แล้วก็ประสานเรื่องการจัดอาหารว่างหรือถ้าบางทีเนี่ยถ้าเป็นงานประชุมทั้งวัน ก็ จะได้ประสานเรื่องอาหารกลางวันอย่างเงี้ยค่ะก็โดยรวมก็คือสนับสนุน ให้การประชุมดำเนินการไปอย่างราบรื่นนะคะ
อืมครับอันนี้ในส่วนงานที่เราได้ทำอยู่
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพอจะ ขอถามเกี่ยวกับพวกเนื้อหาสอบนิดหน่อยนะครับว่าไอ้ที่เขาให้เราสอบกันเนี่ยในแต่ละปีท้องถิ่นที่เขาเปิดเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันมีเกี่ยวข้องกับงานเราบ้างไหมนะครับในส่วนพวกอย่างเช่นพรบ การกำหนดเนี่ย แผนการและการกระจายอำนาจเนี่ยมันเกี่ยวข้องบ้างไหมนิดๆหน่อย
ส่วนของแนทเนี่ย
ๆที่ทำอยู่เนี่ยมันเกี่ยวข้องไหม
ตอน ตอนแนทสอบมาจะสอบในอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เป็นสอบมาได้ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล แต่ตอนเนี้ยย้ายตำแหน่งมาแต่ส่วนเรื่องของเนื้อหาขอบเขตเนื้อหาที่พรบต่างๆที่กำหนดในเขาเรียกอะไรอะในเนื้อหาการสอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ของข้อสอบปีแนทเนี่ยจะออกโดย มหาลัยบูรพา ปีนั้นก็ อย่างสมมุติ ถ้าเทียบ100%
อืมอืม
ก็พรบจะออกค่อนข้างน้อย
อ๋อ
<laughs> ก็5%10%ประมาณนั้นนะคะถือว่าน้อยมากแต่แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นข้อสอบเรื่อง ความรู้ทั่วไปเรื่องเกี่ยวกับภาษาไทยพวกคณิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประมาณนั้น
อ๋อความรู้ทั่วไป อ๋อ ฮะ แล้วงั้นเดี๋ยวขอถามเกี่ยวกับพวกความรู้เกี่ยวกับการ จัดการพวกงบประมาณเนี้เราเกี่ยวข้องไหมอาคารสถานที่อะไรเงี้ยอย่างข้อหกเนี้ย พอจะเกี่ยวข้องกับเรามั้งไหมที่เราทำอยู่ตอนนี้
อืม ก็จะเป็นข้อ6นะคะก็จะการบริหารทรัพยากรบุคคลอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ถ้าพูดถึงในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปอย่างเงี้ยบางทีหัวหน้าก็จะให้
อืม
ดูคนว่าอย่างวันนี้จะจัดประชุมอะไรก็
อืม
จะต้องประสานใครบ้างอย่างเช่น
อ๋อ
ขั้นตอนเริ่มแรกก็คือเตรียมห้องประชุม
อืม
ก็จะประสานพี่แม่บ้านไปเตรียมจัดห้องประชุมให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปเช็คว่าแบบ
อ๋อ
รูปแบบ การประชุมน่ะมันต้องมีอะไรบ้างแล้วก็ขึ้นไปดูช่วยพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับแต่แล้วพวกงานรัฐพิธีครับตอนนี้คือ
งานรับที่ตั้งแต่ย้ายตำแหน่งมาก็คือจะติดโควิดเลย
ยังไม่มี อ่า อ่า
ติดเรื่องการจัดงาน
เขาก็ห้าม
เขา ห้าม
เลยอ่า
ห้ามจัดอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยได้จับงานด้านนี้เท่าไหร่ค่ะ
อืมครับได้ได้เดี๋ยวอันสุดท้ายครับลักษณะงานที่ปฏิบัติเนี่ยกับตำแหน่ง ที่เราทำอยู่เนี่ยมันประมาณไหนครับประจำวันเนี่ย พูดถึงงานประจำวัน
เออ ถ้าเป็นงานโดยรวมอื่นๆงานประจำวันส่วนมากก็จะก็อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะคะก็จะเป็นงานด้านสภาก็คือ
อืม อืม
อย่างสภาเนี่ยของอบตเขาก็จะกำหนดสมัยประชุมสองสมัยไม่เกินสี่เนาะอย่างของหนองกดเราก็จะกำหนดสี่สมัยก็อย่างปีเป็นมันเป็นปีปฏิทินในการกำหนดสมัยประชุมใช่ไหมคะก็ปีหนึ่งก็เฉลี่ย3
อืม อ่า
เดือนจัดครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ก็ งานหลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะแล้วก็งานด้านอื่นก็ได้รับมอบหมายให้ดูเรื่อง หอกระจายข่าวของหมู่บ้านค่ะเช่นว่าหอกระจายข่าวหมู่บ้านแบบเสียงตามสายชำรุดหรือหอกระจายข่าวชำรุดหรือว่าต้องการย้ายหอกระจายข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประสานงาน
อืม
ทางช่างให้ไปสำรวจพอช่างสำรวจออกไปสำรวจปุ๊บ เราก็มาทำเรื่องขอเรื่องแจ้งกองคลังให้จัดซื้อจัดจ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อ๋อครับ ได้ได้ครับก็โอเคครับก็คือมันจะเป็นงานทั่วๆไป
ค่ะใช่ค่ะ
ที่อาจจะแบบไม่ได้แบบจับอะไรหลักมาก
ใช่ สโคปงานของนักจัดการงานทั่วไปก็คือ
อืม
งานที่ ไม่เข้าตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งโดยเฉพาะ ก็จะคือแบบเอามาให้นักจัดค่ะอย่างนี้ประมาณนี้
อ๋อ อืมครับ
ก็จะร่วมกับหน้างานจะคล้ายๆเจ้าพนักงานธุรการ
อืมใช่เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะคิดว่าทำ
ค่ะ แต่ ใช่จะคล้ายๆกันค่ะ
เหมือนกันหรือเปล่า อ๋อ
ก็จะช่วยๆกันดูกับเจ้าพนักงานธุรการอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมครับโอเคครับงั้นก็ขอบคุณมากครับสำหรับตำแหน่งงานนักจัดการงานทั่วไปเนาะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี